เรื่องหนูน้อยหมวกแดง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณหมู่บ้านชนบทที่เงียบสงบ มีเด็กหญิงน่ารักคนหนึ่งที่ชอบสีแดงเป็นชีวิตจิตใจ เธอชอบใส่เสื้อสีแดง ชอบกระโปรงสีแดง ชอบรองเท้าสีแดง แม้แต่หมวกที่เธอโปรดปรานที่สุดก็ยังเป็นสีแดง จนใครๆเรียกเธอว่าหนูน้อยหมวกแดง วันหนึ่งคุณยายของหนูน้อยหมวกแดงไม่สบาย คุณแม่จึงเตรียมขนมให้หนูน้อยหมวกแดงเอาไปเยี่ยมคุณยาย และกำชับว่ารีบเดินเร็วๆนะจ๊ะ อย่าทะเลถลายระหว่างทาง ถ้าเจอใครที่ไม่รู้จักเป็นคนแปลกหน้า ก็ไม่ต้องหยุดคุยด้วยนะจ๊ะ เดินไปได้ครึ่งทาง หนูน้อยหมวกแดงก็เจอหมาป่าเจ้าเล่ห์ที่ปรี่เข้าไปทักทาย โอ้โห ชุดสีแดงช่างสวยน่ารักจริงๆ หนูชื่ออะไรจ๊ะ ทำไมมาเดินคนเดียว ได้ยินคำชม หนูน้อยหมวกแดงก็ลืมคำเตือนของคุณแม่ ชื่อหนูน้อยหมวกแดงค่ะ หนูจะไปเยี่ยมคุณยายที่อยู่บ้านหลังสุดท้ายตรงโน้นนะคะ คุณยายไม่สบาย เดี๋ยวคุณแม่จะตามมาค่ะ หมาป่านึกกระหยิ่มในใจ วันนี้มีลาภปากแฮะ เราจะได้กินทั้งยายทั้งหลานเลยล่ะ ว่าแล้วก็เปิดสมุดแผนที่ทางลัด วิ่งตรงไปถึงบ้านคุณยายอย่างรวดเร็ว หมาป่าดัดเสียงให้เหมือนหนูน้อยหมวกแดง คุณยายคะหนูน้อยหมวกแดงเอาขนมมาเยี่ยมค่ะ ยายไม่ได้ล็อกประตูเข้ามาเถอะจ้า หมาป่าจึงเข้ามาจับคุณยายขังไว้ในตู้เสื้อผ้าได้อย่างง่ายดาย หลังจากนั้นก็เอาชุดของคุณยายมาใส่ และนอนรอหนูน้อยหมวกแดง เมื่อหนูน้อยหมวกแดงมาถึง เธอเคาะประตูส่งเสียงเรียก หมาป่ารีบเชิญชวนให้เข้าบ้าน วันนี้เสียงคุณยายแหบจังเลยนะคะ หนูน้อยเอ่ยปาก ยายเป็นหวัดเจ็บคอ <coughs> หมาป่าแกล้งกระแอมไอ หนูน้อยหมวกแดงเดินเข้ามาใกล้ เห็นคุณยายแปลกไปก็ทำหน้าสงสัย คุณยายขาทำไมแขนคุณยายใหญ่จังเลยล่ะคะ อ๋อ ยายจะได้กอดหลานแน่นๆยังไงล่ะ หมาป่าพยายามดัดเสียงตอบนุ่มๆ คุณยายขาทำไมวันนี้หูคุณยายใหญ่จังเลยล่ะคะ ยายจะได้ฟังเสียงน่ารักน่ารักของหลานยังไงล่ะจ๊ะ หมาป่าเริ่มหงุดหงิด คุณยายขาทำไมวันนี้ตาคุณยายโตโตจังเลยล่ะคะ ยายอยากจะเห็นหลานชัดๆ เข้ามาใกล้อีกหน่อยสิจ๊ะ หมาป่าชักจะอดใจไม่ไหว เอ๊ะ และทำไมฟันคุณยายดูแหลมแล้วก็น่ากลัวจังเลยล่ะคะ คราวนี้หมาป่ากระโจนลุกขึ้น พร้อมคำตอบเสียงดังว่าก็จะได้เอาไว้เคี้ยวหนูน้อยหมวกแดงได้ถนัดยังไงล่ะ ช่วยด้วย คุณยายตัวจริงอยู่ที่ไหนนะ แม่จ๋าช่วยด้วย หนูน้อยหมวกแดงวิ่งอ้าวหมาป่าวิ่งไล่กวดไปติดๆโชคดีที่คนตัดฟืนกำลังเดินผ่านมาพอดี จึงช่วยเหลือหนูน้อยหมวกแดงได้ทันท่วงที ถ้าทำร้ายคนอื่นอีกเจ้าจะเจ็บตัวกว่านี้ชายตัดฟืนตะโกนเมื่อลงโทษหมาป่าด้วยขวานประจำตัว เหตุร้ายผ่านพ้นไปแล้ว อาหารว่างมื้อนี้จึงอบอุ่นเป็นพิเศษ ทั้งจากน้ำชาเลิศรสฝีมือของคุณยาย ขนมแสนอร่อยฝีมือจากคุณแม่ และความกล้าหาญมีน้ำใจของชายคนตัดฟืน บรรยากาศที่เบิกบานจึงประทับใจหนูน้อยหมวกแดงตราบนานแสนนาน